ตำนานความเชื่อขนหัวลุก เงินปากผี ธรรมเนียมเรื่องการเอาเงินปากผีใส่ปากคนตาย ก่อนนำไปฝังของคนไทยที่เรียกว่าเงินปากผี มีมาตั้งแต่สมัยโบราณตามความเชื่อที่ว่าผู้ตายจะได้มีเงินติดตัวไปใช้ในเมืองผี ทั้งที่ก็ไม่มีใครรู้ว่าจะได้เอาไปใช้จริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่แค่คนไทยที่มีความเชื่อแบบนี้ คนชาติอื่นก็มีเหมือนกัน เช่นประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาและจีน มีธรรมเนียมใส่เงินไว้ในปากคนตาย พร้อมเครื่องเซ่นไหว้ ในยุคกรีกโบราณจะใส่เหรียญไว้ในปากคนตาย เพื่อให้วิญญาณนำเงินที่ได้นี้ ไปจ่ายเป็นค่าจ้างแก่คนแจวเรือ ที่แจวพาวิญญาณข้ามลำน้ำไปส่งยังเมืองผี ส่วนชาวฮินดูจะใส่เครื่องเงินกับข้าวสารในปากคนตาย เพื่อให้คนตายมีกินมีใช้ในโลกวิญญาณ ตามธรรมเนียมของคนไทยนั้น ก่อนที่สัปเหร่อจะปิดฝาโลง พวกลูกหลานญาติพี่น้องจะมาดูหน้าผู้ตายเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อกล่าวลา พร้อมกับนำเหรียญยัดใส่ในปาก เพื่อให้คนตายเอาไปใช้ระหว่างที่รอเกิดใหม่ หรือใส่ไว้เพื่อเป็นค่าจ้างของสัปเหร่อ แต่มีบางคนที่คิดเอาเงินดังกล่าวมาเป็นเครื่องรางของขลัง ป้องกันอันตราย หรือเอาไปปลุกเสกแล้วขายเป็นเครื่องรางของขลัง โดยเฉพาะศพผีตายโหง หรือผีตายทั้งกลม เชื่อว่าเงินปากผีจะยิ่งขลังและมีราคาแพงมาก ส่วนคนที่กล้าทำส่วนใหญ่จะเป็นพวกหมอผี โดยหมอผีจะไปหาผีตายทั้งกลม และก็ผีตายโหงตามป่าช้าร้าง พอเจอหลุมศพก็ขุดขึ้นมา ใช้มีดอาคมค่อยๆงัดเหรียญออกจากปาก พอได้เงินแล้วก็ทำพิธีป้องกันไม่ให้ผีตามมาทำร้าย ว่ากันว่าศพเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นศพไร้ญาติ ซึ่งเฮี้ยนกว่าศพทั่วไป คนไม่มีอาคมอย่าคิดทำเด็ดขาด เพราะการมีเรื่องกับผีไม่ใช่เรื่องสนุกแน่ๆ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตำนานความเชื่อเรื่องเล่าขนหัวลุกเรื่องเงินปากผี ท่านผู้ฟังท่านใดที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ท้ายนี้กระผมขอฝากช่องเบิ่งคักคัก Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของมิตรรักแฟนฟังทั้งหลายขอขอบพระคุณครับ